สวัสดีครับผม สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แม่ปิ่นน้องทีแอลและน้องเอลทีสวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮานี่โคกน้องนา เออเออ นี่โคกน้องนา มาหาเจแปนอยู่ที่อยู่ไส อยู่ไส
โอ้โห
อยู่ศรีเชียงใหม่ อืมมาหาเจแปนน้อย ขาใหญ่นอนหลับอยู่ เสียงดังบ่ได้ขาใหญ่นอนหลับอะเจแปนครับผมสวัสดีครับไหม อ่ะยืนยืนยืนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไทยกิ๊ก เฮ้
อาจะเอเจแบนจะเอ
จะเอ จะเอไหม
จะเอ
จะเอเหรอไหม
เจแบนเจแบน
ขาใหญ่นอนหลับ
จะเอ
วันหยุดก็เลยพาที่แอวขาใหญ่มาเล่น กับเจแปนหยุดน้องที่แอล
วันจันทร์ละบ่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าหยุด หยุดหยุดวันเกิดราชินี
ไปไป ไป ไปเลย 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 กำลังขี้ดื้อเจแปนหน่อยเจแปน แปนแปนตาเอ ตาเอ เห็นน้องกำลังดื้อย่างไปกวยน้องไหม อืม เจแปนน้อยกำลังดื้อกำลังไปเป็น ขาใหญ่เขากันนอนหลับพุ่น พุ่นน่ะ นอนลึงๆอยู่พุ่น นอนหลับอยู่ขาใหญ่กันน้อยตื่นขึ้นมาพุ่นน่ะ สิเล่นน้ำกันบัดนี้ ขี้ดื้อบ่จิแปนเอ้ย จิแปนเอ้ย
ไปเฉีย
จิแปนขี้ดื้อบ่หยุดโรงเรียนบ่หรอ
หยุดโรงเรียนสามมื้อเสาร์อาทิตย์และก็จันทร์
หยุดโรงเรียน อืมวันจันทร์หยุดได้หยัง
วันจันทร์หยุดวันเกิดพระราชินี
บ่ เดือนนี้เป็นเดือนใด
เดือนมิถุนา
วันเกิดใครคะเดือนนี้
วันที่สิบหก
วันที่สิบหก
แต่นางเอกเกิดก่อนนางเอกเกิดมิถุนาวันที่สิบห้า
วันที่สิบหกก็เต็ม
แปดขวบ
แปดขวบแล้วน้องทีเอลข้าวเดียวแปดปีแล้ว ขาใหญ่สองปี สามเดือน
โอ้เหนียวนะอุ้มกับนมนะ
เด็กป้อนนม กำลังดื้อ กำลังดื้อกำลังไปเป็นนะมึงก็ไปกวยขาใหญ่ไป ไปกวยขาใหญ่ไป
อันนี้ทำเด้อ
ไปกวยเอาทีเด้อเจ๊แป้น เหงื่อไหลหอน กวยเอาทีเด้อ เจ๊แป้นเอ้ย วันหยุดก็เลยพาขาใหญ่ที่แอวมาเล่นกับน้องเจแปนพูนะมาหาป้าเปิ้ลมาหาป้าเปิ้ลขาใหญ่นอนหลับ นอนอยู่นอนหลับ เจแปนก็กำลังดื้อไปเลย ไปเลยเก่งว่ะคานไปเลยเจแปนนะ
What is
ไปไปเอาขวดนมเด้อไปบ่เฮ็ดไรไปเด้อ
แม่แบบไปผ่านไปเห็นส้มหมอนน
ไปไปเอามาพูนะกำลังไปเป็นเอาลอยเอาคนนี้คานบ่ได้ลอยเอา
หัวตำเลี่ยมเด้อหัวตำเลี่ยมเด้อ
คานบ่ได้ลอยเอาวันนี้เอา
เรื่องอ่ะ
เอามาพี่วันนี้เอามาพี่
แม่มีหวีบอ
อ้าวผมแล้ว
แม่จ๋ามีหวีอุ้ยน้องดูดแล้ว
ไอ้ดิ
แม่จ๋า
หืม
หวีใส
มีที่กระเป๋าอะหัวตำโป๊ะวันนี้หัวตำโป๊ะวันนี้หัวตำโป๊ะวันนี้อ่ะยับมายับมา
แม่หวี
ยับมาหัวสิตำโป๊ะ
หาผมงอกหาผมงอก
ดิดิ
โอ้โหไม่ย้อนละมัน
เฮ็ดหยังวันนี้ฮะ
ตัดผม
หาเงินเฮ็ดหยังวันนี้
สาวหาผมงอกเลย
ลูกสาวหาผมงอกให้ผมงอกกันหลายแล้ว
แต่
ตะกี้ละแม่ยกเทื่อละสามสี่เส้นเดี๋ยวนี้เทื่อละกำ
โอ้โหอะไรย้อนละ
<laughs> บ่หลับบ่นอนหัวตำโป๊ะบัดนี้หัวตำโป๊ะบัดนี้อะกิ๊กจีแปนกิ๊กตาเอตบมือแปะๆเร็วตบมือแปะๆตบมือแปะๆสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับอ่ะตบมือแปะๆเร็ว
ความเคารพไหมที่เป็น
ทำความเคารพเฮ็ดคือ แอล ที ด้วยทำความเคารพ <laughs> ขี้ดื้อขี้ดื้อเตแบนน้อย
เป็นยักเซนแล้ว
โอ้โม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 
ห้าสิบ
จะเอ๋จีแปนรูปหล่อเด้อจีแปนจีแปนรูปหล่อเด้อนู่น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 เด้ตาเอเตแปนน้อยอยู่นี่บ่ขี้ดื้อ
เป็น
ลกมึงดู มึงดูฟันนะยิ่งมาดู <laughs> ลกผมพอไกพอตอนแม่มาอยู่แรกๆนะแม่ลกเทื่อละ สามสี่เซนตอนมาอยู่แรกๆเด้ เดี๋ยวนี้เทื่อละกำมือเดี๋ยวนี้ <laughs> ผ่านไปสิบปี
แม่เบิ่ง
โอ้ นะ อ่ะลูกลูกลูกแม่หาแต่ลูกมือนั่น ลูกไอ้พอเด้อ ค่าลูกผมหอกเท่าใด
หนึ่งร้อย
เอาคือสิเอาหลายแท้
<laughs> หยอดกระปุก
หืม
หยอดกระปุก
อยากกระปุก เอาโลกซะนะ
เส้นละบาทเด้อ
เส้นละบาทนับเบิ่งดูนี่
อืม ได้จักบาทแล้ว
สองสี่หกแปด สิบสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่บาทละ ใกล้สิได้ละ ใกล้สิได้สามบาทละเอาฟ้าลก เดี๋ยวเข้ามาอยู่พี่ไหม ป่ะได้จักรยานหน่อยหางอันนึง อยู่ข้างเฮือนป้าเปิ้ล <laughs> ขี่รถพาชมน้ำของ อ่าติดริมน้ำโขงเลย จังหวัดหนองคายอำเภอศรีเชียงใหม่ มาหาเจแปนหน่อยพอดี ลุงแจ็คเพิ่นย้ายท่าทรายมาพี่มาคุมท่าทรายอยู่ทางนี้ ป่ะปั่นออกกำลังกายไปว่า มีขาใหญ่ มีขาใหญ่กับเจแปน ได้จักรยานน้อยอันนึงพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งริมโขงพอดี บ้านเจแปนที่มาเซาอยู่ ศรีเชียงใหม่นี่ พอดีลุงแจ็คเราอัน ไอ้เคยเรามาคุม ท่าทรายอยู่ศรีเชียงใหม่ ก็เลยวันหยุดก็เลยพาที่ แอล แอล ทีมาเล่น บรรยากาศ ป่ะเดี๋ยวน้องปิ่นพา ไปเบิ่งน้ำโขงติด ฝั่งสปปลาวเลย เดี๋ยวเราไปชมน้ำโขงน้ำกัน ติดน้ำของเลยพี่น้อง นี่คุณตาเพิ่นกำลังใส่มอง ควานมองใส่มองอยู่ทางใต้ นี่ กำลังควานมองหาปลา ที่เฮาแนมเห็นเป็นบ้านเป็นเฮือนทางพุ่นนี่สปปลาวนี่นะพี่น้อง ตรงข้ามกันกับเวียงจันทน์นี่ มันเป็นแยกออกมา แล้วก็มีเกาะกลางนี่มีเกาะกลาง เกาะกลางฝั่งนั่นจะเป็น ของสปปลาว บ่ไกลเด้พี่น้องมื้อนะ ใกล้ๆเกาะกลางเป็นของสปปลาวแล้วก็มีเพิ่นมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพร้อม อยู่เกาะกลางพี่น้องทางสปปลาว พี่น้องทางบ้านเฮา ทางนี้เพิ่นก็ เฮ็ดสวน เฮ็ดสวนปลูก มะข้าวโพดปลูกมะกล้วยปลูกปาล์มทางนี้ คุณตาเพิ่นกำลังใส่หยังน้อ กำลังใส่หมองบ่ ตรงข้ามกับเวียงจันทน์เลยฟังทางพุ่น นี่ซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเลยพุ่นน่ะ ใกล้ส่ำใดพี่น้องวะ นั่นน่ะ ฝนฟ้ากำลังสิตก <laughs> เป็นหาดทราย เป็นแยกแล้วก็มีเกาะกลางเข้ามา บ้านเจแปนสิอยู่นี่ ทางหลังนี่ ติดกับริมโขงเลย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ริมโขง อยู่ที่ศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย มื้อเช้านี่คุณตาเพิ่นก็มากวดมองอยู่ มีเพิ่นก็แล่นออกกำลังกายพร้อมเส้นนี้ บรรยากาศดี เบิ่งความไกลพี่น้องว่าส่ำใด โอ้โยนโยนพี่น้อง เห็นบ่นะ เครื่องบิน โอ้บ่ได้เอาขาใหญ่มาเบิ่งคันขาใหญ่มานี่สิตื่นเต้นคักเลย เมื่อกี้นี่โยนกำลังลงพี่น้องคันเอาขาใหญ่มานี่ โอ้ได้เห็นโยนนี่ดีใจบัดยังละเพิ่นมักคักเครื่องบิน เป็นเครื่องบินเป็นทหารเพิ่นสิมัก สงสัยเครื่องบินทางนครหลวงเวียงจันทน์ เพิ่นกำลังลง บรรยากาศไกลกันส่ำใดพี่น้องว่าพุ่นนะ ลอยข้ามก็ได้เด้นี่ลอยข้ามเมือรถบ่นะ แสงมันบ่มีแดดพี่น้องแสงมันละ บ่ค่อยงามปานใด มันบ่มีแสงมันครึ้มมันมืด ทางสปปลาวก็ฝนตกพุ่นนะ บึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่ทางพุ่น ฝนกำลังตกเลย เบิ่งบรรยากาศ เป็นตาเก็บหอยเป็นตาใส่มองพี่น้อง บรรยากาศจังสิได้จักรยานน้อยอันนึง ก็เลยขี่เล่น ตั้งออกกำลังกายพร้อม <laughs> อ่าขี่จักรยานเลาะริมโขง ป้าย โอ้แสงตะเวนแสงหยังพุ่นนะ ฟังสปปลาวเฮาตอนนี้ฝนตกนะฝนตกอยู่ได้ตอนนี้พี่น้องหัวหน้าเนี่ยไปฝนมันกำลังตกบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่ทางนี้นี่บ่ตก ทางนี้นี่มีแดดเด้ทางนี้ ทางนี้แต่ว่ามันก็ครึ้มเด้ทางนี้นะมีแดด ทางพ้นฝนตกมีศาลาน้อยพร้อมหมดนะมองให้หนังป่ะเฮาอยู่โดนบ่ได้ขาใหญ่นอนหลับขาใหญ่นอนหลับอยู่อยู่กับพ่อคนนั้นแล้วเบ้านี่คนมีคุณยายปั่นจักรยานพร้อมแล้วก็มีเขาเจ้าออกกำลังกายพร้อมป่ะเดี๋ยวมาหาขาใหญ่
<laughs> ขอปันนะ
จ๊ะเอ๋
ขอปัน
ให้นอนจนว่าตามื่นบ่ขึ้นน่ะเข้าเป้
สวัสดีครับ ปั่นจักรยานเลยแม่ไปเล่นน้ำโขงมา
เหรอขอปันเลยนะ
เบิ่งรถเด้อ
จ้า
อีกหน่อยบรรยากาศหน้าบ้านเจแปน <laughs> ไปแล้วนางเอกหน่อยเบิ่งรถได้อาจารย์เอเจแปนดูนี่วะเจแปนเอ้
ย่างสะแบนอยู่บ่เดีย
ยยังแว่นอยู่เจแปนจะขี่รถวะจ๊ะเอ
บ่ได้ไปเติมลมเนี่ย บ่ได้ไปเติมลมละ
เจแปนยังนอนบ่นอน
แม่จะลองมันขึ้นหน่อยจังขั้นกันหน่อยฮะ
หื อ้าวล้อมันน้อยเอ้ย
กระจิกลิกสำหลานี่
บ่ <laughs>
น่ารัก
ขาใหญ่ยังบ่ตื่นนอนอยู่เจแปนบายบาย
ขี้ซะขี้ซะ
บายบาย
แม่มาย่านไม่ได้ไปขับนิ่งโขมาพาไปได้เลยวะไปปั่นจักรยานไป
ตื่นนอนแล้ว ขาใหญ่ตื่นแล้วโอ้พุ่นอ่ะบ่ยาบ่เศร้าแล้วบัดนี้ตื่นเรียบร้อยแล้วขาใหญ่เฮาเลี้ยวกลับมาบัดนี้เลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมาเด้อยันรถเด้อหันรถเห็นบ่น่ะรถรถเวลามีรถละจอดซะก่อนเวลารถมาน่ะมามาวันนี้มาเร็วๆรถมาเร็วๆ
แม่นะย่านไม่ได้ไปขี่โขงอ่ะ
เช็ดน้ำตาแล้ว